ทีวี LG รุ่น ห้าห้า ยู เค หกห้าศูนย์ศูนย์ PTC อาการเปิดเครื่องมีเสียงไม่มีภาพแบ็คไลท์ติด หน้าจอเป็นแสง raster อาการแบบนี้ เป็นกับเมนบอร์ดก็ได้นะครับเพื่อนๆเป็นกับจอหรือ panel นี้ก็ได้ วิธีแยกอาการเสียนะเพื่อนๆ เราจะมาปลดสายแพรออกหนึ่งข้างซะก่อนนะเราจะปลดข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อนก็ได้เพื่อดูอาการว่า มันเสียอยู่ซีกจอฝั่งขวาหรือซีกจอฝั่งซ้าย เราจะลองปลดสาย นี้ออกลองดูนะเพื่อนๆนะสายบนนี่นะ สายแพรเส้นบนนี้ออกซะก่อนนะ ถ้าเราปลดออกแล้วเปิดเครื่องเสียงมามีภาพครึ่งจอ อยู่ฝั่งไหนถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็แสดงว่าฝั่งซ้าย ปกติถ้าอยู่ฝั่งขวามีภาพครึ่งจอมีภาพ ก็แสดงว่าฝั่งขวาปกติ อ่ามาดูกันนะเพื่อนๆนะ อ่าเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอ แสงมาเสียงมีแล้วมาดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ที่มันมีปัญหา ถ้ามีภาพฝั่งซ้ายแสดงว่าฝั่งขวามีปัญหาถ้ามีภาพฝั่งขวาก็แสดงว่าฝั่งซ้ายมีปัญหา อ่ามาดูกันนะเพื่อนๆ จอฝั่งซ้ายภาพปกติฝั่งขวามีปัญหา เดี๋ยว เราจะทำการซ่อมกันนะเพื่อนๆว่าอะไรเสียซ่อมยังไงมาดูกันนะครับ พอเรารู้แล้วว่า จอฝั่งขวามีปัญหานะครับเพื่อนๆคือสายแพรตัวนี้ เราปลดสายแพรตัวนี้ออกแล้วมี มีภาพอยู่ฝั่งซ้ายก็คือสายแพรตัวนี้มันก็เข้ามาอยู่ นี่เห็นไหมอยู่ซีกฝั่งขวาของของจอของเครื่องนะครับ ขวาคือฝั่งนี้ เราก็ทำการแปะเทปนะเพื่อนๆแปะยังไงเดี๋ยวมาดูกัน แปะเทปเริ่มต้นจากฝั่งนี้นะเพื่อนๆนะ นับมาเลยนะเพื่อนๆนี่นะ โอ้เสียงอะไรเนาะทีเนี้ย หนึ่งถึงสิบนะเพื่อนๆนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนอาการเดียวกันยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันอาจจะทำเหมือนกันไม่จบนะครับแต่ตัวนี้เคยทำแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูมาดูกันนะเพื่อนๆพอเราแปะเรียบร้อยนะนี่นะ ใส่เข้าไปเลย ชึกไม่ได้ก็ไม่มีอะไรเสีย วิธีทดสอบชึบ ไม่ทดสอบเคยทำอ่าปิดงานไปหลายสิบเครื่องแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูไปด้วยกันเลย เอาเสียบปลั๊ก ชึบ เสียบปลั๊กแล้วมาดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ
กำลังจะดีกลับขึ้นมาเลยใช่ไหม
อ่าเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เดินได้ช่วยตัวเองได้
คุยกันรู้เรื่องแล้ว
โอ้โห
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
แล้วเขาก็
ชืด
จากไป
นี้เราก็ตั้งหลักเลยว่าฉันอยู่คนเดียวแบบนี้
ทำงานคนเดียวจับต้องคนเดียวนะเพื่อนๆโอ้โอเคนะเพื่อนๆเนี่ย
พ่อกับแม่
ภาพสวยเลย ปิดงานครับ
เราก็เลยกลับมาอยู่กับ